สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูแก้วจะนำพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยโลกไร้พรมแดนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เด็กๆ จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ต่างๆ ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ครูแก้วอยากให้เด็กๆ มาร่วมกันออกกำลังกาย เพื่อที่จะทำให้สุขภาพของเด็กๆ แข็งแรง แล้วมาพบกับคุณครูของเรากันเลยค่ะ เชิญเลยจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเธอส่งเสียงใจมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเธอส่งเสียงใจมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็พบกับครูปูนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกไร้พรมแดนค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ ความหมายของการสื่อสาร สอง ประเภทของการสื่อสาร สาม วิธีการสื่อสาร สี่ ประโยชน์ของการสื่อสาร และ ห้า โทษของการสื่อสารนะคะ ความหมายของการสื่อสารก็คือการส่งข้อความหรือข้อมูลไปยังบุคคลหรือสถานที่ต่างๆที่เราต้องการให้ทราบข้อมูลและข่าวสารพร้อมๆกันทั่วไปนะคะ สอง ประเภทของการสื่อสาร ประเภทของการสื่อสารมีหลายช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะ ทางจดหมายนะคะ สอง ทางโทรศัพท์ค่ะ สาม ทางวิทยุ สี่ ทางโทรทัศน์ ห้า ทางหนังสือพิมพ์ หก ทางคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ต่อไปข้อสาม วิธีการสื่อสาร สมัยก่อนคนเรานะคะ ยังไม่มีโทรศัพท์ ยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย ยังไม่ทันสมัยนะคะ เหมือนเหมือนสมัยนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาใช้วิธีการเขียนจดหมายกันนะคะ เขียนจดหมายใส่ในกระดาษ แล้วก็พับใส่ซอง ติดสแตมป์ด้านมุมขวาของ ซองจดหมาย แล้วก็ เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะ ส่งไปทางไปรษณีย์นะคะ ที่ทำการไปรษณีย์หรือว่าไปหยอดตู้นะคะ แต่สมัยนี้นะคะ มันรวดเร็วมากค่ะ เราใช้โทรศัพท์ โทรเลยสื่อสารกันเลยรู้เรื่องแป๊บเดียว ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็รู้กันแล้วนะคะ สื่อสารกันรู้เรื่องแล้วนะคะ รวดเร็วมากทันสมัยมากด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการสื่อสารก็คือทำให้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ได้พร้อมๆกันนะคะ ได้ทันท่วงทีท่วงเวลาทันเวลานะคะ ห้าค่ะ โทษของการสื่อสารนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโทษของการสื่อสารเครื่องมือสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะ โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนะคะ โทรศัพท์มันมีแสงสีฟ้าจอสีฟ้านะคะ ถ้าเรามองนานๆจ้องนานๆนะคะ อาจทำให้สายตาของเราเสียหรือสั้นได้นะคะ และถ้าเราเล่นเกมนานๆ เล่นเกมเยอะๆ โทรศัพท์ก็อาจจะพังได้นะคะ แต่ยังไงก็ดีนะคะ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้ด้วยนะคะว่าการใช้โทรศัพท์ควรใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าใช้นานเกินไปนะคะ แล้วก็ดูแต่สิ่งที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ระวังสายตาตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้กันแล้วนะคะ พบเจอกับใบงานสำหรับสัปดาห์นี้ว่าคุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ทำใบงานประเภทไหนกันบ้างนะคะใบงานแรกนะคะเกี่ยวกับโทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์บ้านนะคะเป็นโทรศัพท์บ้านคุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพโทรศัพท์นะคะ ใบงานที่สองเป็นใบงานเกี่ยวกับ ทีวีหรือว่าโทรทัศน์คุณครูอยากให้เด็กๆได้ชี้กระดาษเอามาปักนะคะที่รูปโทรทัศน์หรือจะหาภาพต่างๆมาติดที่หน้าจอโทรทัศน์ก็ได้นะคะใบงานต่อไปค่ะเป็นใบงานเกี่ยวกับให้เด็กๆโยงภาพเครื่องมือสื่อสารที่เหมือนกันนะคะก็มีภาพคอมพิวเตอร์วิทยุและก็จดหมายนะคะ เด็กๆคงจะรู้จักนะคะใบงานต่อไปค่ะ เห็นภาพ โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ คุณครูอยากให้เด็กๆฝึกออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ telephone telephone นะคะ อันนี้ก็ต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วยฝึกให้ลูกอ่านออกเสียง ฟังนะคะ ฟังทักษะการออกเสียงของเด็กๆ เราต้องฝึกซ้ำๆ แล้วก็ฝึกบ่อยๆนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันก็จะไม่ลืมนะคะ ที่คุณครูจะต้องบอกเด็กๆว่าช่วงนี้นะคะ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ยังระบาดกันอยู่เลยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ก่อนออกจากบ้านต้องสวมแมสทุกครั้งนะคะ แล้วก็พกเจลล้างมือ แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ล้างบ่อยๆ เวลาเราไปซื้อของตามร้านค้าก็จะเห็นนะคะ แต่ละร้านก็จะวางเจลแอลกอฮอล์ไว้ มีเครื่องสแกนวัดไข้นะคะ เด็กๆก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ สัปดาห์นี้ ครูแก้วสวัสดีก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ